ขอเชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล เพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ อาคารสุจิณโณ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าประคุณสมเด็จธงชัยธรรมทโช เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย นายกสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานฝ่ายที่ปรึกษา และศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาที ณ ชั้น สิบห้า อาคารเฉลิมพระบารมี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สุขเกิดได้เพราะสร้างคุณบุญกุศล แผ่เกิดผลดลค่ามหาศาล ให้อิ่มสุข อิ่มบุญหนุนตลอดกาล ให้สรานมั่งมีด้วยมีบุญ